ก่อนจะมาเป็นบริษัท SME Thai Software เราได้ดำเนินกิจการเกี่ยวกับการผลิตอะไหล่รถยนต์และส่งออกภายใต้ชื่อ ST Rubber Factory และส่งออกมานานกว่า 40 ปี ตั้งแต่รุ่นคุณพ่อจนถึงรุ่นผม บริษัทเรามีสินค้านับพันรายการ วัตถุดิบนับหมื่นรายการ ในการจัดหาวัตถุดิบจึงมีความยุ่งยาก การผลิตสินค้าจึงมีความล่าช้า เราจึงลงทุนสร้างซอฟต์แวร์เพื่อวางระบบให้กับ ST Rubber Factory โดยมีการใช้ทีมงาน IT ถึง 4 ทีม และใช้เวลาในการสร้างซอฟต์แวร์นานถึง 8 ปีด้วยซอฟต์แวร์ที่เราสร้างขึ้นมาทำให้เราสามารถลดเวลาในการส่งมอบสินค้าให้ลูกค้าจาก 4-5 เดือน เหลือระยะเวลา 2-3 เดือน งานบางอย่างเราสามารถทำจากที่บ้านได้ สามารถควบคุมค่าใช้จ่ายบางอย่างได้ดีทำให้บริษัทมียอดขายเพิ่มขึ้น และลูกค้าพึงพอใจในความเร็วและบริการของเรา ซอฟต์แวร์ที่เราสร้างขึ้นมามีตั้งแต่โปรแกรมบุคคลซ่อมบำรุง ซื้อขายคลังบัญชีจนกลางปี 2565 เราจึงแยกทีมงาน IT มาเปิดบริษัท SME Thai Software เพื่อจะนำซอฟต์แวร์ของเราบางโปรแกรมมาให้ SME ไทยได้ลองใช้กันเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้กับ SME ไทย ทีมงานของเราหวังว่าบริษัท SME Thai Software ที่เราจัดตั้งขึ้นจะเป็นบริษัทซอฟต์แวร์ของคนไทยเพื่อคนไทย